มาดูกันที่กิจกรรมงานที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวเป็น Street Carnival น้องอิงเกิดขึ้นครั้งแรกที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเรียกว่าบ้านเราก็ได้รับผลกระทบนะคะจากเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเหมือนกันทำให้หลายๆภาคส่วนเองค่ะมาจับไม้จับมือกันในการจัดกิจกรรมที่เรียกว่าหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
Street Carnival สองพันสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ก็ร่วมกับหลายภาคส่วนค่ะ จัดกิจกรรมหาดใหญ่ Street Carnival สองพันสิบสี่ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งรวมหลายงานมาไว้ในกิจกรรมเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทั้งงานเทศกาลใส่วิกแล้วรวยที่หาดใหญ่นะคะ เทศกาลวันหาดใหญ่ใส่หมวกค่ะ การประชันคอสเพลย์คาบาเล่ลีลาศรำวงเวียนครกดนตรีเปิดหมวกเรียกได้ว่างานนี้นะคะ
อืม ครบเลย
ครบทุกกิจกรรมนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพี่เก๋คะที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่นะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่สงขลาพัทลุงค่ะ สมาคมสมาพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ห้างสรรพสินค้าชั้นนำของหาดใหญ่นะคะ ร่วมกันจัดกิจกรรมหาดใหญ่ Street Carnival สองพันสิบสี่ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวม โดยมีนายกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการเปิดงาน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ได้รวมหลายงานมาไว้ในกิจกรรมเดียวกันค่ะ ทั้งเทศกาลใส่วิกแล้วรวยที่หาดใหญ่ เทศกาลวันหาดใหญ่ใส่หมวก การประชันคอสเพลย์คาบาเร่ลีลาศลำวงเวียนครก แล้วก็ดนตรีเปิดหมวกนะคะ ซึ่งนายกฤษดาค่ะก็ได้กล่าวบนเวทีของกิจกรรมดังกล่าวนะคะว่าการจัดกิจกรรมหาดใหญ่ Street Carnival สองพันสิบสี่ ขึ้นมาได้นั้น เพราะว่าหลายภาคส่วนค่ะ ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยวค่ะพี่เก๋ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะหลายคนที่ไม่เคยได้แต่งตัวไม่เคยได้เอาเสื้อผ้าสีสันสดใสมาแต่งเนี่ย
ค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาได้แต่งนะอย่างที่บอกแล้วว่าบ้านเราเนี่ยมีกิจกรรมเยอะค่ะซึ่งทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างสีสันให้กับเมืองซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยรวมเอาทุกกิจกรรมมาไว้ที่งานงานเดียวเลยนะคะแล้วก็มีการจัดเป็นลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
Street Carnival น้องอิง
ค่ะ
มีการนำเรื่องของท่วงทำนองบทเพลงอย่างสไตล์ลาตินนะคะ
ค่ะ
มาใช้เป็นทำนองในการเดินสำหรับคาร์นิวัลนะคะเข้าสู่ถนนเสน่หานุสรณ์กลางเมืองหาดใหญ่แล้วก็มีการจัดกิจกรรมพื้นที่ให้เด็กๆเนี่ยนะคะมาร่วมกันทำกิจกรรมสร้างสีสันให้กับเมืองด้วยก็นั่นแหละค่ะอย่างที่เห็นนะคะก็ นานทีจะมีสักครั้งหนึ่งใครพลาดปีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันงานอะไรทำไมไม่ทราบข่าวเพราะว่างานนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรียกว่าจัดกันแค่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ชั่วโมงน้องอิง
ค่ะ
งานเริ่มประมาณห้าโมงครึ่งก็จบประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ จัดกิจกรรมการเล็กๆกลางเมืองค่ะ เพื่อที่จะทำให้เมืองเนี่ยคึกคักจากที่เงียบกันมานาน และที่สำคัญเนี่ยพอวันเสาร์จัด Street Carnival เสร็จ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงค่ำก็มีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวตั้งแต่วันเสาร์ก็ดีสิ จะได้แบบสนุกต่อเนื่องเลย
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็บ้านเราก็ประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยมาลุ้นกันต่อนะคะว่าอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาแล้วก็อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเนี่ยจะได้รับการยกเลิกเคอร์ฟิวสองพื้นที่นี้หรือไม่เราก็ลุ้นเอาใจช่วยกันอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะภาคส่วนด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็มีการนำเสนอความเดือดร้อนของผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เข้าสู่คสชเรียบร้อยแล้วว่าจะได้รับการอนุมัติถูกยกเลิกเคอร์ฟิวอีกสองอำเภอด้วยหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามกันต่อ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะทั้งหมดนี้ก็คือ VOS News ประจำวันนี้นะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ